ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะให้กับคุณพีพีกฤษฏ์คุณบิวกิ้นพุฒิพงษ์และคุณโอบโอบนิธิค่ะ เย้ นี่คือแขกรับเชิญคนพิเศษของเราในงานนี้นะคะ แล้วก็ไหนๆอยู่กับเราแล้ว เดี๋ยวจะขอเรียนเชิญทั้ง3ท่านเนี่ยกลับมาสู่เวทีหลักนะคะ เพื่อให้พี่หนิงได้ร่วมพูดคุยกับทั้ง3ท่านสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญทางด้านนี้ได้เลยค่ะ โอ้ยมาปุ๊บเนี่ยความสดใส
สวัสดีครับ
13 นี้ก็วันเด็กแล้วนะคะ กิจกรรมนี้ก็วันเด็กต้องถามก่อนว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราให้ความสำคัญกับวันเด็กอย่างไร เพราะว่าเราเองก็เพิ่งผ่านช่วงวัยเด็กมาไม่นานมานี้เนาะ
ชอบกินเด็ก
ใช่ไหม
คนละเด็ก
ชอบกินคนละเด็กคนละเด็ก อันนี้วันเด็กที่อายุแบบว่าเด็ก
ฮะ
ครับ
จิ๋วๆเป็นยังไงคะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เราเคยแบบสนุกกับวันเด็กอะไรบ้าง
ครับพี่โอบรู้สนุกยังไงบ้างครับกับวันเด็ก
พี่อบไม่นานมานี้เองใช่ไหม
ครับผมใช่ผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนเด็กๆมีวีรกรรมเยอะแยะมากมายนะครับตอนเด็กเนี่ยทุกๆวันเสาร์แรกนะครับของปีเนี่ยพ่อแม่ก็จะพาไปตามสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยก็จะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตหรือว่าใช้เวลากับครอบครัวครับผม ใช่ครับ
ทำกิจกรรมต่างๆนะค่ะของพี่พีล่ะ
ใช่ครับ
ตอนเด็กๆใช่ไหมครับนั่งต่อเลโก้ตลอด
จริงเหรอ
อ่า
พี่นั่งต่อเลโก้คือเป็นแบบว่าชอบอยู่แล้วแล้วก็สะสมอยู่แล้วด้วยครับผมแล้วก็เหมือนคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยทุกๆแบบไม่ว่าจะแบบเทศกาลวันเกิดคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติแบบของโปรดเขาก็ซื้อเลโก้ให้ตลอดเลย
ชอบ นี่เล่นตั้งแต่เด็กๆเลยนะแสดงว่ามีความคุ้นเคยอยู่นะคะบิวกิ้นล่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ต่อด้วยกันนะครับก็เพราะว่าเด็กๆนี่พ่อก็จะบอกว่าเวลาเขาไปต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะซื้อเลโก้แบบกล่องใหญ่ๆมาฝากอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะต่อแล้วเราก็จะค่อยๆต่อวันละนิดวันละนิดวันละนิดอะไรเงี้ยครับก็หลากหลายแบบมีรถมีตึกมีแบบ
ต่อด้วยกัน
สถานีดับเพลิงบ้างอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวนี้ advance นะมีหลายเซตคอลเลกชัน
ครับ
exclusive ยิ่งใหญ่อลังการเข้าไปอีกนะคะแต่ว่ามันก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กๆทุกคนได้สร้างสรรค์จินตนาการ
ครับผม
ครับผม
เนาะมีการแบบว่าทำให้เกิดการพัฒนาการทางหลายๆทักษะด้วยกันนะคะทีเนี้ยถ้าหากว่าเราย้อนเวลากลับไปในช่วงวัยเด็กค่ะอยากให้ทั้ง3คนเนี่ยเล่าถึงวีรกรรมสุดแสบช่วงวัยเด็กให้ฟังหน่อยสิมีไหมที่ยังไม่มีใครรู้มาก่อน
วีรกรรมสุดแสบ
ใครก่อนดี
ก็
บิวกิ้น
วีรกรรมสุดแสบนะครับตอนเด็กนี่ก็เหมือนผมว่าเด็กหลายๆคนนะผมก็เหมือนกับ อย่างที่บอกคือผมชอบต่อเลโก้ใช่ไหมแล้วพี่ๆน้องๆผมก็จะต่อด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะชอบแบบเอาอันนั้นมาผสมอันนี้อันนี้มาผสมอันนั้นแบบเละๆเทะๆไปใช่ไหมครับแล้วเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยพ่อผมก็จะมีเหมือนเป็นเรือโจรสลัดนะครับมันจะมีแบบเลโก้ตัวที่ถือปืน แล้วเหมือนพ่อเขาก็จะห่วงมากอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆหยิบขโมยปืนมาขโมยขโมยไปขโมยมากลายเป็นเหมือนโครงเรือร้างเลยครับไม่เหลือเลยครับผม
เหลือเรือแล้ว อ๋อนี่เป็นวีรกรรมสุดแสบ
เป็นวีรกรรมครับผม
พ่อโกรธไหมตอนนั้นพ่อทำโทษไหม
พ่อไม่รู้ตัวรู้ตัวอีกทีมันหันไปอีกทีมันไม่เหลือแล้วฮะ
แล้วเอาไปไหนเอาไปเล่นของตัวเอง
ก็เอามาผสมในกล่องมันจะมีเหมือนลังใหญ่ๆที่แบบ
อ๋อ
ของมันจะเยอะมากครับ
นี่คุณอีทเราเจอแฟนคลับเลโก้ตัวจริงคุณพ่อบิวกินนะวันหลังเราต้องเชิญมาแล้วนะ อุ้ยแสดงว่าคุณพ่อก็ต่อจริงจัง
คุณพ่อต่อจริงจังครับ
วีรกรรมสุดแสบพีพีบ้าง
ก็คล้ายๆกันเลยครับพี่ว่าเด็กๆแบบเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยพี่มีพี่สาวที่บ้านใช่ไหมครับก็แบบสมมติชอบแกล้งเงี้ยชอบเอาเลโก้แบบไปวางใต้เท้าเงี้ยพอเราเหยียบมันจะเจ็บๆอะไรเงี้ย
อุ้ยทำไมทำแบบนี้อ่ะทำไมทำแบบนี้อ่ะ
อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
เขาสนิทกันไงเขาสนิทกันเขาเล่นกันได้
อ๋อเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเลยเนี่ยพี่มาทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ก็จะแบบเหยียบเลโก้อะไรเงี้ยเขาจะเจ็บอะไรเงี้ยครับ
แล้วไม่เป็นห่วงเขาเหรอ
พอเขาแบบไปฟ้องแม่เราก็บอกเราไม่ได้ทำ
อ๋อเหรอ
ใช่
เป็นตัวอย่างที่ดีกับเด็กๆมาก
แสบกันนะ มีความแสบอยู่นะมีความแสบอยู่แต่พี่ก็ไม่โกรธมาก
น่ารัก ครับผม ไม่โกรธไม่โกรธก็เล่นเล่นกัน
แต่ว่าพี่ก็ล้างแค้นล้างแค้นไหม
ล้างแค้นนิดหน่อย
ไปเหยียบซ้ำเหมือนกัน <laughs> คุณโอบล่ะคุณโอบ
ครับ ก็เหยียบซ้ำเหมือนกัน ครับ
มีแค่ตอนเด็กคือเหมือนกับว่าเล่นเลโก้กับพี่ๆเนี่ยแหละครับพี่สาวแล้วก็คือเหมือนวันหนึ่งเนี่ยเราก็เล่นกันเล่นกันไปเล่นกันมาแล้วก็คือเหมือนชน เลโก้ที่ต่อมาแล้วก็
อ๋อ
collapse หมดเลยพังหมดเลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ประมาณนี้
ก็คือหลังจากที่ต่อกันมา4 ชั่วโมงเนี่ย
ใช่ต่อมาเกือบครึ่งวันครับ
โอ้โห
ใช่
แล้วก็ต้องก็พังหมดเลย
ใช่พังหมดเลย
แต่ว่ามันก็สนุกตรงนั้นแหละเพราะพังแล้วก็ได้ต่อใหม่ถูกไหม
ใช่มันก็สนุกตรงที่เราต้องมาต่อใหม่หยิบมาต่อทีละชิ้นครับ
และสุดท้ายเราก็ได้ใช้เวลาร่วมกัน
ใช่ครับผม
เนาะดูเป็นคำถามที่สุดท้ายเราวกกลับมาสู่สาระที่ดีนะ
ครับ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมคะอ่ะเป็นคำถามต่อไปซึ่งพี่เห็นใจมากแต่งคำขวัญวันเด็กของแต่ละคนห้ามซ้ำกันด้วยนะ
เราช่วยกันไหม
พี่โอ
เอายังไง
อ่ะเรามาคนละหนึ่ง
โอบคิดว่า
คนละหนึ่งคำ
คนละ
อ่ะ
หนึ่งประโยคเออ
หนึ่ง phrase หนึ่ง phrase หนึ่ง phrase หนึ่ง phrase
ยังไง
อ่ะ ระฆังดัง
ฮะ
หรอ
อะไรเกี่ยวอะไร
เฮ้ย
มาจากไหนอ่ะ
แต่ว่ามีนะตัวต่อเราก็มีเป็นรูประฆังเราก็มีนะ
อ่า
โอบ
เอางี้เลยเหรอระฆังดังเลยเหรอ
จะต่อยังไงอ่ะ
พี่โอบจั่วมาก่อน
ระฆังดังเลยเหรอ
ตกลงเอาระฆังดังไหม
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
ระฆังดัง
มันต้องคล้องจองด้วยนะต้องคล้องจอง
เพราะคนตี
มีเลโก้
โอ้
จบแล้วฮะ
คำขวัญวันเด็ก
ระฆังดังเพราะคนตี มีเลโก้
ช่วยตีความนิดหนึ่ง ช่วยขยายความนิดหนึ่งให้เด็กๆเข้าใจ
ไอพี่โอบเขาอธิบายเก่ง
ฮะ อะไรไม่ได้นี่โยนมาก่อนเลยนะ
ผู้ใหญ่
อ๋อ
แล้ว
ช่วยตอนนี้คือ ปัญหาคือน้องนิชากับลิสาไม่เข้าใจ ช่วยขยายความนิดนึงว่า
ครับ
ระฆังดังอะไรนะ
อ่ะพี่โอบอกน้องๆหน่อย
เอาใหม่อีกที เอาใหม่อีกทีพี่พีอะไรนะ
ระฆังดัง
เพราะคนตี
มีเลโก้
แปลว่าอะไรเต้เต้งงไหมลูก
ฮะ
งง
งงงงงงงอยู่เนาะช่วยขยายความเด็กๆหน่อยฮะ
งง ก็ระฆังดังนะครับปกติเนี่ยเลโก้เขาก็จะมีแบบว่าเขามีตัว brick ที่เป็นระฆังอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับผม
เหมือนแถกันไปเรื่อยๆนะ
ใช่ครับผมแล้วเราเนี่ยก็สามารถเอามาต่อได้แล้วระฆังเนี่ยมันจะดังเพราะว่าอะไรครับ
ระฆังอ่ะมันดังเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือกระบอกเสียง
อ่า
มันเป็นเรื่องของกระบอกเสียง
ครับ
และเรื่องคนตีกันคนตีกันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
ครับ
เรามาต่อเลโก้สิดีกว่า
ใช่ใช่
อ๋อ เฮ้ยเก่งอ่ะดีมากดีมากสุดยอดก็ถูกต้อง
ครับ
ไม่ได้อธิบายอะไรเลยนอกจาก
ถูกต้องครับ
เรา
คำว่าใช่อย่างเดียว
ใช่ ผมเป็นคนชอบ support ครับ support เด็กๆครับผม
ก็เอาเป็นว่า เรามาต่อเลโก้เป็น
ครับ
ครับ
กิจกรรมสร้างสรรค์กิจกรรมอะไรที่ไม่ดี อย่าไปยุ่ง
ใช่พี่โออย่าไปยุ่งกิจกรรมไม่ดี
ก็ไม่ท
ให้พูดไหม
อะไร
ดีๆทั้งนั้นโอเค
สอดถึงไหนแล้วนะฮะ
อ่ะสุดท้ายวันนี้มีน้องๆทุกคนอยากใกล้ชิดกับน้องๆทั้ง3คนนะคะก็ยังไม่ให้ไปไหนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรามีกิจกรรมสนุกมากมายฉะนั้นทั้ง
ำครับ ครับ
ครับ
3คนเนี่ยจะร่วมเดินภายในงานของเราค่ะมาเลยค่ะ
ครับผม
อ่ะป่า
อ่า
แต่ว่าฟังก่อนนะมันมีกฎกติกาอยู่นิดหนึ่งนะคะกฎกติกามีอยู่ว่าเด็กๆที่จะมาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเรา4วันเต็มนี้มีพาสปอร์ตแล้วนะคะขออนุญาตฝากไว้ก่อนนะคะเก็บฝากพาสปอร์ตก่อน
ครับ
ผู้ชายคนนี้ไปหาได้ไหม ก็เพื่อบังเอิญเธอคิดเหมือนกันเพื่อบังเอิญเธอก็เหงาเหมือนฉันแค่เธออยู่ไกล เท่าไร ระยะทางแค่ไหน Far from moon to Mars เพียงบอกมาฉัน
ไม่ถึงกับเสี้ยวหนึ่งที่เธอเก็บเอาไว้ รู้ไหมเวลาฉันใกล้เธอที่ไรแทบหยุดแบบที่คนรักเขาทำยังจะพอกันไปได้ไหมเธอแบบที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอจะคืนเลย Miss you everything ฉันจะทำให้เธอทุกคืนเลยให้ฉันเป็นคนรักและคือได้ไหม จะขอเป็น Mr. Everything ให้เธอ Mr. Everything Mr. Everything Mr. Everything ขอบคุณมากครับขอเสียงให้พีพีหน่อยครับผม
เธอรักไฟ ร้อนร้อนดีดี เธอเวลา ใจ แบบนี้ก็ไม่เอา Cause I'm a Fight boy, fight boy. Show to you tonight, breaking and breaking like a fire. อยู่เป็นล้อมาเล่นมาทำให้ใจฉันเพลอ
แค่พร้อมกันครับ ไฟ ร้อนร้อนที่ไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me Fight boy, fight boy, yeah, yeah. ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งไปไหนค่ะ ขอเชิญบิวกิ้นออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะออกด้วยค่ะทั้ง3คนเลยที่มาร่วมมอบความสุขความสนุกให้กับเรานะคะ อยากให้ทั้ง3คนเนี่ยกล่าวทิ้งท้ายให้กับน้องๆเชิญชวนมาร่วมงานวันเด็กที่งานสยามพารากอน X Lego Kids นะคะ 11-14 นี้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผมไงนะครับก็ฝากนะครับงานเลโก้ของทางสยามพารากอนครับเลโก้สุดอัศจรรย์วันเด็กบรรลือโลกนะครับผมที่นี่เลยสยามพารากอนตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 14 เลย แล้วก็วันเด็กเนี่ยฝากแบบน้องๆทุกคนก็มาแวะมาเยี่ยมแล้วกันนะครับผมบูธตรงนี้หน่อยแล้วก็มาเล่นกิจกรรมสนุกๆตรงนี้มากมายเลยนะครับมีทั้งหมด 8 อย่างสามารถเก็บสแตมป์แล้วก็รับของรางวัลกันได้ตรงนี้เลยครับ
ครับผมก็
ต่อจากนี้เราจะเข้าสู่ช็อตที่2นะคะ อันนี้ขออีกหนึ่งกล้องค่ะ แล้วก็ต่อจากนี้ให้ขอเรียนเชิญครอบครัว
เหมือนของพี่อ่ะพี่เคยเที่ยว carnival ที่น่า จะที่อเมริกาครับผมเคยไปที่นู่นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น
เขาจัดสนุกใหญ่
feel ประมาณนี้ก็จะใหญ่ๆใช่ครับผม
ใช่ไหมเราก็จำลองมาเหมือนของเขาเลยนะของบิวกิ้นล่ะ ครั้งสุดท้ายที่นั่งม้าหมุนเนี่ยจำได้ไหม
มาครั้งสุดท้ายหมุนน่าจะเป็นตอนไม่นานนี้ครับ
ได้มีโอกาสไปนั่งมาก่อนแล้ว
ใช่ครับไม่นานนี้ประมาณไม่เกินปี2ปีนี้ครับถ่ายงานแล้วก็มีโอกาส
แต่เป็นไร
ใช่
ได้นั่ง
อยากหมุนอีกไหม
ไอ้นะฮะ
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวเชิญมาหมุนต่อนะ
รอบหน้ารอบหน้าครับรอบหน้า
<laughs> อ่ะกิจกรรมตะกี้ที่ได้เล่นกันเนี่ยสนุก
สนุกมากเลยผมว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกเลยผมว่าวัยเด็กมันเป็นวันที่เราแบบมีโอกาสได้ explore ได้ทำอะไรที่พอเราโตขึ้นมาเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำนะก็อยากให้ทุกคนแบบมาลองเล่นทุกๆด่านเลยนะครับผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วพอเราโตมาเนี่ยก็จะมีคนถามเราว่าตอนเด็กเราเคยทำแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนาะ แล้วยิ่งมีพาสปอร์ตอ่ะมันก็ยิ่งทำให้มีความรู้สึกว่าอุ้ยเด็กอยากเก็บแต้มอ่ะ
ใช่ครับผม ใช่อยากเก็บแล้วก็ได้แลกของคะแนนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็พี่ว่าจริงๆแล้วเลโก้มันคือความครีเอทีฟอยู่แล้วแหละแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้มาแชร์
ใช่ ใช่
moment ร่วมกันกับครอบครัวครับผมในการมาแบบทำกิจกรรมด้วยกันตรงนี้ด้วย
ดีก็ดูตัวอย่างความหอมกรุ่นเหลือเกินนะคะ
ครับ
ได้ครับ
เราได้สนุกไปกับ Brick Pool แล้วนะคะ เสียดายเราไม่ได้เล่นเกม Speedway
ใช่โอ้โห
เคยเล่นไหมแบบว่าจับรถแข่งมาแล้วดูว่ามันจะพุ่งปี๊ดไปได้ เร็วแค่ไหน
เล่นไหมครับ
อยากเล่นไหม
เล่นไหมพี่พี
เล่นได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเขาจะไปอ่ะเขาไม่ให้เล่นอ่ะบอก
เขาไม่ให้เล่นแล้ว
ให้ไปพักผ่อน
ทำไมอ่ะพี่
อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาเล่นใหม่เดี๋ยวพี่ให้กลับมาเล่นใหม่
ไม่เอาจะเล่นเลย
แล้วก็ป๊อปคอร์นนะบอกว่า character วันเด็กเลย
character วันเด็กอะ
character วันเด็ก character วันเด็ก
ไม่เอา
ไปลูกไปลูกอ่ะเดี๋ยวแม่พาไปซื้อของเล่นนะลูกนะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะ